Facebook ปิดรับสมัครโฆษณาในสตรีมแล้วนะครับ ต่อไปจะไม่มีใครสมัครโฆษณาในสตรีมได้ครับ Facebook ได้แจ้งไว้แล้วครับว่าตั้งแต่วันที่ 4 ตุลา 2024 เป็นต้นไปครับ Facebook จะทำการปิดการรับสมัครโฆษณาในสตรีมครับ ต่อไปก็จะไม่มีการ ตั้งค่าในโฆษณาในสตรีมได้ เพราะว่าปิดตั้งแต่วันที่ 4 แล้วครับ วันนี้ผมวุ่นทั้งวันเลยในการหาข้อมูลเรื่องนี้ สุดท้ายผมก็เจอจนได้ว่า เอ๊ะทำไม คนที่ เกี่ยวกับเครื่องมือสตรีมเนี่ยทำไมมันถึงขึ้น สีแดง ไม่สามารถรับสมัครได้ ไม่สามารถรับสมัครได้ หลายคนเหลือเกินวันนี้ผมก็เลยค้นหาจนเจอข้อมูลว่า อ๋อ Facebook อ่ะเขาปิด การรับสมัครโฆษณาในสตรีมแล้วครับ แล้วคราวนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันใหม่ครับ ก็คือเป็นการสร้างรายได้จากเนื้อหา จาก Facebook Beta ซึ่งเราก็จะเห็นเครื่องมือนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ หลายคนเนาะ ซึ่งตอนนี้มันจะเป็นการรวมครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปยาว คลิปเรียว แล้วก็รูปภาพข้อความ รวมทั้งบางคนก็จะมีสตอรี่ด้วย ก็จะรวมเป็น เครื่องมือเดียวครับ ซึ่ง Facebook บอกงี้ครับก็คือ เราทราบดีว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยจะทำให้ครีเอเตอร์บางคนผิดหวัง แต่เราเชื่อว่าจะเป็นก้าวที่สำคัญในการสร้างประสบการณ์ เพื่อให้มีการสร้างรายได้ที่คล่องตัวครับ ตอนนี้ เรากำลังจะส่งคำเชิญ การสร้างรายได้จากเนื้อหาบน Facebook แบบเบต้า ซึ่งแบบเบต้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือแบบเบต้าที่เราเจอกันหลายๆคนเริ่มเจอแล้วใช่ไหม แบบนี้แหละ จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดหลายเดือนข้างหน้า แม้ว่าการทดสอบแบบเบต้านี้จะเปิดรับเฉพาะผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้น ผู้ที่ได้รับเชิญอีกแล้วครับ จนถึงปี 2025 คุณสามารถสนใจสมัครได้ คือสมัครได้เหมือนกันครับ เราสามารถเข้าไปสมัครได้ครับ นี่คือความสำคัญของเรื่องราววันนี้ครับ ก็คือ Facebook ปิดรับสมัครโฆษณาในสตรีมแล้วครับ ไม่มีโฆษณาในสตรีมอีกต่อไปตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาแล้ว ฉะนั้นหลายคนจึงเกิดปัญหาเข้าไปดูเวลา เข้าไปดูผู้ติดตามไม่ได้ครับ มันจึงเป็นแบบนี้แหละ คราวนี้ เบต้าเนี่ย ที่มาใหม่เนี่ย มันเป็นฟังก์ชันที่มาใหม่ ซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงให้เอาทั้ง Reel สตรีมโบนัสเข้ามารวมกันเป็นเครื่องมือเดียวครับ และใครที่ได้การเชิญเครื่องมือนี้เมื่อเราสมัครไปแล้วครับ การสร้างรายได้แบบเบต้าเนี่ยจะรวม 3 รายการอยู่ด้วยกันก็คือสตรีม Reel โบนัสจากรูปภาพหรือ story ครับ แต่มันมีหมายเหตุครับ หมายเหตุก็คือ เมื่อคุณเริ่มต้นใช้งาน การสร้างรายได้แบบเบต้าแล้ว คุณจะไม่สามารถเข้าร่วม หรือดำเนินการต่อโฆษณาในสตรีม โฆษณาในคลิป Reel และโบนัสประสิทธิภาพก็คือ 3 เครื่องมือที่เราเคยได้เนี่ย จะถูกเปลี่ยนมาเป็นเครื่องมือนี้เครื่องมือเดียวครับ เราจะไม่สามารถกลับไปใช้ 3 รูปแบบเดิมทีละอันได้ เราจำเป็นต้องใช้ได้แค่เครื่องมือนี้เครื่องมือเดียวเท่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ณตอนนี้ครับ 1. สตรีมใช้ไม่ได้ 2. มีเครื่องมือใหม่ที่รวม 3 เครื่องมือเป็นหนึ่งเดียว และถ้าคุณใช้เครื่องมือนี้ เครื่องมือเบต้านี้ จะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถกลับไปใช้ 3 เครื่องมือได้ เพราะมันรวมมาหนึ่งเดียวแล้ว อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจในวันนี้ครับ นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้น ตอนนี้ทุกคนจะได้เริ่มเชิญเครื่องมือนี้เลยแล้ว ส่วนตัวผมยังไม่ได้โดนเชิญนะ แต่ผมยังใช้ 3 เครื่องมือนี้อยู่ แต่ถ้ามีโดนเชิญปุ๊บ เมื่อผมสมัครปั๊บ 3 เครื่องมือนี้ปุ๊บ ผมก็จะถูกยกเลิกอัตโนมัติ แล้วไปใช้เครื่องมือนั้นเครื่องมือเดียวคือเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาแบบเบต้าหรือ Monetization Content โอ้พูดยากในภาษาอังกฤษแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ ฉะนั้นนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้ที่ทุกคนนั้นถูกบอกว่าไม่สามารถรับใบสมัครสตรีมได้ ก็คือเหตุผลนี้ครับ ก็คือ 4 ตุลาเนี่ยเขาปิดไปแล้วนั่นเอง โอ้โห เพิ่งรู้นี่เองเนาะ มา สุดท้ายก็รอครับทำไปเรื่อยจนเครื่องมือใหม่มาครับ ตอนนี้สตรีมไม่มีทางที่จะได้แล้วนะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับ